และนี่คือบีบีกันในราคา 3 ใบเทา 1 ใบม่วง รุ่นนี้มันในชื่อ Glock 19 Gen 4 หรือในชื่อ DoubleBell 772 น้องเข้ามาเป็นกล่องแบบเดิมห่อถุงกระดาษมาให้แบบนี้ มีของแถมมาให้ 2-3 อย่างก็คือกระบอกสูบ 1 อัน แล้วก็มีกริปแถมมาให้ 1 ชุด พร้อมกับไม้เอาไว้ขัดลำกล้อง ขนาดของน้องเขาค่อนข้างเล็กแล้วก็กระทัดรัด มาในโทนสีดำสวยจริงๆ มีสกรีนลายเล็กน้อยบนปืน ให้เห็นแบบเท่ดุดัน แกะสไลด์ออกมาข้างในเป็นเหล็กหมดเลยนะ วิธีเปิดฝาจุกแม็กก็แค่ดึงสไลด์ข้างล่างออกมาแล้วก็ดึงฝาออก หลังจากนั้นก็เติมแก๊สตัวแรงเข้าไป แล้วก็ปิดฝาสนิท หลังจากนั้นก็ลองยิงดู เสียงดุดันใช้ได้เลย เดี๋ยวจะไปทดสอบกับลูก 0.20 ขนาด 6 มิลกันดูนะครับ ระยะ 5-10 เมตรก็ถือว่าทำได้ดี ใครสนใจปัดขวาหน้าไบโอได้เลยครับ